เพราะอะไรเรื่องสิอาจารย์รีบช่วยศิษย์ออกไปที
เจ้า เรียกข้าว่าอาจารย์เหรอ
ก็ใช่นะสิไม่เรียกท่านแล้วจะเรียกใครล่ะ
เอ๊ะ เพราะอะไรล่ะ
เฮ้ย ทำไมใช่พระไตรปิฎกใช่ไหม
ถูกแล้ว
เฮ้ยยังไงก็ถูกแล้วข้าฉีเทียนต้าเซิ่ง500 ปีก่อนไปก่อกวนมนต์สวรรค์เข้าอารวาสจะสวรรค์ปั่นป่วนเลยถูกพระยูไลขังเอาไว้ที่นี่พระโพธิสัตว์กวนอิมได้รับพระบัญชาไปตามหาผู้อัญเชิญพระคัมภีร์และก็ให้ข้ารอเคาะประตูธรรมรอคนเชิญคัมภีร์และให้กราบเป็นอาจารย์เมื่อกี้คดีว่าท่านคุยกันอยู่บนเขาดังนั้นข้าเลยเรียกท่านว่าอาจารย์นะ
อ๋อพระโพธิสัตว์ชี้แนะไว้นี่เอง ถึงเจ้าจะใฝ่ดี มีพระโพธิสัตว์มาโปรด ให้เข้าสู่พระธรรม
โอ้โห
แต่ว่าข้าไม่มีขวานมีเครื่องมือจะช่วยเจ้าออกมาได้ยังไง
ไม่ต้องใช้ขวานนะขอแค่ท่านยอมช่วยข้าก็จะออกไปได้อะ
ถึงข้าอยากช่วยแต่จะช่วยยังไงล่ะ
มันยอดเขามีแผ่นไม้ทองอยู่ถ้าดึงมันออกข้าจะออกไปได้เองอะ
อย่างนั้นได้ พระสุขหลิวท่านขึ้นเขาไปพร้อมอาตมาเถอะ
ไต้ซือไม่รู้ว่าที่เขาพูดมาน่ะจริงไหมแต่ปีศาจตัวเนี้ยถ้าหากปล่อยออกมาอาจก่อกวนโลกอีก เผลอๆท่านกับข้าอาจต้องตายก็ได้
โอ้ยไม่สร้างสรรค์เลยเชื่อข้าเถอะเชื่อข้าเถอะจริงๆเชื่อข้าเถอะนะ เชื่อข้าเถอะ เชื่อเด็เชื่อเด็ เชื่อข้าเถอะนะ เชื่อข้านะ เชื่อข้าเชื่อสิ อาจารย์เชื่อข้าอาจารย์ อาจารย์
อ๋อ ศิษย์เฉินเสียนจั้ง มาเชิญพระคัมภีร์ หากมีบุญเป็นอาจารย์ขอให้ดึงแผ่นมนต์ออกช่วยวานรเทพไปชมพูทวีปด้วยกัน หากไร้บุญวาสนา วานรเป็นปีศาจดุร้าย มาหลอกลวงศิษย์เป็นอัปมงคล ขอให้ดึงไม่ออก อ๋อ
ก็คือเทพเฝ้าขุนเขา วันนี้เขาหมดเคราะห์ภัย จะกลับไปเฝ้าพระยุไลถวายแผ่นผ้ามนคืน
อ๋อ อามิตรพุทธ ข้าดึงแผ่นมนต์ออกแล้วเจ้ารีบออกมาเถอะ
ดึงแล้วเหรอ อาจารย์พวกท่านไปไกลหน่อยได้ไหมยิ่งไกลยิ่งดีนะไกลหน่อย
ไกลเหรอ
ไกลไปนิดนึงไกลอีก
อะไรของมัน
ไกลอีกไกลอีก เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่า
ที่มันบอกให้ไกลเพราะอย่างนี้นี่เองเอา
เกือบไม่พอ
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
ได้ซื้อ
มาแล้ว
ระวัง
อุ้ยโห ทำไมแรงจังอ่ะ โอ้ย
เขาออกมาแล้วออกมาได้แล้ว
โห เหรอ
เขาออกมาแล้วออกมาได้แล้วเขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้วออกมาได้แล้ว
นู่น
ไต้ซือ อันตรายมากนะเป็นอะไรไหม
อมิตรพุทธอาตมาไม่เป็นไรหรอก ศิษย์เอ๋ยศิษย์เอ๋ยศิษย์เอ๋ยศิษย์ข้า เจ้าลงมาได้แล้วจะบินไปไหนน่ะลูกศิษย์
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เข้ามาแล้วอาจารย์ พี่ชายคนนี้ขอบคุณที่พาอาจารย์มาแถมช่วยเอาย่าเจ้าหัวให้อีกไงรำคาญชะมัดขอบใจ
นี่ศิษย์เอ๋ยเจ้าแซ่อะไรเหรอ
โอ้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 ข้าแซ่สุดน่ะ
ถ้างั้นข้าจะตั้งชื่อทางธรรมให้เจ้า
โอ้โอ้ไม่ต้องลำบากหรอกข้ามีชื่อทางธรรมข้าชื่อซุนหงอคง